สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UMGRA แนะแชมเปี้ยนนะคะ ห่างหายไปนานเลยและ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วมากับลูกรักแห่ง Riot นั่นก็คืออะไรยายลักษณะคาวกานั่นเองนะคะ อีแชมเปี้ยนตัวนี้นะคะ เป็นแชมเปี้ยนยอดฮิตเป็นลูกรัก skin เยอะกระเทยเล่นเอยอะไรเอยเนี่ย เยอะมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำของเบื้องต้น basic การ combo การออกของการยืนเลน แล้วก็การใช้ skill ที่ถูกต้องแบบ combo แบบเลิศๆนะคะ ซึ่งใครที่เป็นมือใหม่อยากลองเล่นตัวนี้ หรืออาจจะมีจุดเล็กๆน้อยๆที่ไม่รู้ว่า combo Lux ตรงเอ๊ะทำแบบนี้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาแนะนำกันเองนะคะ เรียกว่าแบ่งปันความรู้แล้วกันอย่าเรียกว่าสอนเลยแล้วกันละค่ะ ซึ่งอย่างแรกเลย เรามาเรียนรู้กันก่อนว่า skill Lux อะทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้ skill ของ Lux ก่อนนะคะ ว่า skill ของ Lux นั้นทำอะไรได้บ้าง skill หนึ่งของ Lux นะคะ เป็น skill ที่ปล่อยลำแสงออกไปเป็นเส้นตรงนะคะ เห็นไหม ถ้าโดนศัตรูสองเป้าหมายแรกมันจะตรึงขาค่ะ แต่โดนแค่สองเป้าหมายนะคะ แค่นี้มันก็จะหยุด แต่ถ้าโดนเป้าหมายเดียว มันก็จะพุ่งไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะโดนสองเป้าหมาย ถ้าโดนสองเป้าหมายเลยมันก็จะหยุดแค่นี้นะคะส่วน skill ที่สองนะคะเป็น skill เปิดโล่นะคะ เปิดโล่การกดออกไปจะได้โล่ ถ้ากระถ้าโล่กลับมาเราก็จะได้โล่มากขึ้นสำหรับตัว Lux นะคะสำหรับเพื่อนที่อยู่ระแวกที่โล่ลอยไปโดนนะคะ มันก็จะได้โล่ด้วยนะ เดี๋ยวเราทำให้ดู แบบนี้ แบบนี้นะคะ อ่า skill ที่ สาม ของ Lux นะคะ เป็นการวางพื้น slow ไว้นะคะ slow สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเราสามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันระเบิดได้ หรือว่าจะรอหมดเวลาก็ได้นะคะ และสร้างความเสียหายศัตรูที่อยู่ในระแวกใน skill ด้วย ระยะ skill โอเค ส่วน ulti ของ Lux เป็น Final Spark ulti หากิน เพราะ ulti มันไกลมากเห็นปะ ulti มันกว้างมากเห็นไหม เห็นปะ ulti มันกว้างมากไกลมาก เราสามารถใช้เพื่อที่จะแบบ last kill แบบโดนศัตรูหลาย ๆ ตัวด้วยเส้นตรงมันค่อนข้างกว้างนะอันเนี้ยไปกลางๆระยะกลางๆ ยิงฉีดออกไป และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ passive ของ Lux นั่นเอง หลังจากที่ Lux ใช้ skill โดนศัตรูนะ มันจะติดสัญลักษณ์พิเศษไว้ สัญลักษณ์เนี่ย illumination ไว้ ถ้าเราอะตีตัวที่ติดสัญลักษณ์จะสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้น อ่ะดูนะ สมมติว่า skill หนึ่งโดนปุ๊บ ตีธรรมดา อ่ะ damage รวม ห้าร้อยหกสิบ สมมติว่าถ้าล็อกขาไปอย่างเดียว เนี่ย สองร้อยหกสิบเจ็ด เห็นไหม damage ต่างกัน เริ่มต้นที่ combo แรกของ Lux นะคะ นั่นก็คือ skill Q E แล้วก็ ulti นะคะ Q E ulti อันนี้เป็นการ combo แบบพื้นฐานทั่วไป อันนี้คือทั่วไปเลยแบบ basic basic นะคะ ต่อไป combo advance ขึ้นมาหน่อยนะคะ นั่นก็ root ตีธรรมดาปล่อย สาม แล้ว ulti แล้วตี เราจะได้ passive ตีสองครั้งก็คือ skill root ขาตีแล้วก็ สาม แล้วก็ ulti แล้วก็ตีใช่ไหมคะ แต่ว่ามันสามารถทำได้ครบมากกว่านั้น ต่อไปเป็น skill advance ขึ้นมาหน่อยทำให้เราสามารถโจมตี passive ได้ถึง สาม ครั้ง damage สูงที่สุด แต่เราต้องจำไว้ว่าเราอยู่ใน position ที่เราสามารถเข้าไปตีโจมตีปกติศัตรูได้ ก็คือการปล่อย Q ตีธรรมดา สาม ulti ตีธรรมดา แล้วก็ยุบ สาม แล้วก็ตีธรรมดา อ่าลองดูนะคะ Q ตีธรรมดา ulti สามปุ๊บตีธรรมดาแล้วก็ยุบ สาม แล้วก็ตีธรรมดาอีกทีหนึ่ง Q ตีธรรมดา ulti สามปุ๊บตีธรรมดาแล้วก็ยุบสามแล้วก็ตีธรรมดาอีกทีหนึ่งนี่คือการ combo ที่คุ้มที่สุดเห็นไหมตัวพลังพลังสองเท่าเลย พลัง damage รวมสองเท่าเลยเห็นไหม ตัวที่ทำ combo ครบ damage รวม สองพันเจ็ดสิบสอง ตัวที่แบบโดน skill ครบทุกอย่างแต่ไม่ได้โดน damage ครบอ่ะก็จะโดนแค่พันเดียวเห็นไหม ต่อไปจะเป็นการ trick เล็กๆ น้อยๆ ในการใช้ skill นะคะ นั่นก็คือการใช้แฟดแล้วก็การใช้ skill Q ร่วมกันนะคะ Lux สามารถใช้ flash แล้วก็ skill Q ได้ แต่ไม่ใช่การ flash แล้วก็ skill Q นะคะ แต่เป็นกด skill Q แล้วก็แฟดเราปกติเราจะทำแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้แล้วก็ล็อกอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งผิดนะคะ ผิดเลย เพราะว่ามันจะช้าแอนิเมชันศัตรูจะหลบได้ ถ้าเราทำถ้าเราทำแบบเนี้ย เนี่ยศัตรูจะหลบได้ก่อน เราแนะนำให้กด skill Q แล้วก็แฟดนะคะ พร้อมกันลองดูนะ แบบนี้ ระหว่างแอนิเมชันกำลังจะออกขอลองดูนะ สมมติเราอยู่นี่นะนี่เห็นไหมอ่าเราลองล็อกไป สมมติว่าเราลองล็อกไปปุ๊บอ่ะก็จะโดนแค่ตัวแรก ถ้าเรากด ถ้าเรากดอ่า Q ก่อนแล้วก็แฟดก่อนที่แอนิเมชันจะออกอ่ะ เราสามารถยืดระยะแฟดแล้วก็ Q ออกได้เร็วกว่าที่จะแฟดแล้วก็ Q นะคะ ลองดู เห็นไหมเห็นไหม
ยึด
อย่ามั่นค่ะ เห็นไหมมันจะเร็วกว่า มันจะเร็วกว่าที่แบบแบบนี้ มันจะเร็วกว่ามาก ลองดู เห็นไหมแบบนี้ มันจะเร็วกว่านะคะ สามารถที่จะแฟดแล้วก็ Q ได้ แนะนำให้กด Q แล้วแฟดแบบนี้นะคะ แล้วก็ยัด combo อะไรได้ปกติของเราเลย อันนี้จะเป็นกรณีที่เราสามารถทำให้ศัตรูตกใจหรือว่าไม่สามารถที่จะแฟดทันเราได้นะคะ เห็นไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เราสามารถใช้ ulti แล้วก็แฟดได้ แต่ว่า ulti จะไม่ตามระยะทางที่เราแฟดค่ะ ulti จะอยู่ที่เดิมแต่เราสามารถใช้แฟดหนีได้ สมมติว่าเราโดนรุมโดนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแฟดแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็หนีได้นะคะแฟดแล้วก็ ulti ลงแบบนี้ ulti ก็จะอยู่ที่เดิมจังหวะระยะมันจะอยู่ตรงเดิม แต่มันจะไม่ตามเราเหมือน skill Q เช่น สมมติว่าเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะยืดระยะ Q ได้ แต่ว่าถ้าเป็น ulti อ่ะมันจะไม่ตามเรา มันก็จะอยู่ที่เดิม ส่วน skill สาม skill สามเนี่ยด้วยความที่มัน slow สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลาศัตรูโดน slow อยู่แล้วอ่ะเราสามารถวางพื้น skill สามอย่างเงี้ยแล้วก็เล็ง ulti ปุ๊บ แล้วก็ยุบสามได้โดยที่ไม่ต้องติดล็อกถ้าศัตรูอยู่ไกล คือบางทีอ่ะ Lux มันถ้าคนเซียนๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้อง skill ล็อกไง บางทีมันไม่ต้องล็อกเปิดเลยค่ะ มันเอาสามวางปุ๊บแล้ว ulti ตามได้เลย เพราะว่า skill สามมันจะ slow ค่อนข้างมาก ถ้าศัตรูไม่มีโดดไม่มีอะไร Lux สามารถที่จะสามแล้วก็ ulti ได้เลย ซึ่งต่อไปจะเป็นการออกของครับ ซึ่งของต่อไปนี้จะเป็นของสำหรับการเล่น mid lane นะคะ ของชิ้นแรก ซึ่งแบบอันดับหนึ่งที่ฮิตกันเราก็เลยจะเป็น Luden Template นะคะ เพราะว่า Luden Template นั้นจะสร้างเจาะเกราะความเสียหายเวทด้วย ให้เร่ง skill ด้วย ให้พลังเวท จะสร้างความเสียหายเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งดีที่สุดสำหรับ Lux แล้วก็รองเท้าจะเป็นเจาะเกราะ แล้วก็ item ต่อไปเป็น Shadow Flame นะคะ จะสร้างเจาะเกราะเวท สร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้นกับพลังชีวิตปัจจุบันสำหรับตัวแท้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นหมวกแดง ต่อไปก็จะเป็น Void Staff เจาะแท้งถึกๆช่ำๆส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากกัน กลัวว่าเราจะโดนล้วงเราแนะนำเป็นซอนยา แต่ถ้าเราไม่กลัวแล้วนำเป็นเมใจ ซึ่งเมใจอ่ะสามารถแรงมาก มันอยู่ที่ stat ถ้ายี่สิบห้า stat ได้จะยิ่งดีมาก ซึ่งเราอุ๊ยฉันไม่อยากออกซอนยาเอ้ยฉันไม่อยากออกเมใจจัง เพราะว่าฉันแบบสู้ไม่ได้ ฉันไม่กล้าออกกลัวตาย เราแนะนำเป็นตัด heal ถ้าไม่ตัด heal ก็กัน skill ก็ได้ ถ้าตัวไหนที่เป็น skill แบบ ที่มันจะสามารถแบบบูมเราได้ช็อตเดียว เช่นมอลไฟ ulti กันมอลไฟ ulti กันน็อกเทิร์น ulti กันมอร์กาน่าล็อกอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะอันนี้ หรือเราอยากขึ้นเป็นแบบ ถ้าคิดว่าตัวเองอ่ะได้ตีใช่ไหม ขึ้นเป็น Lich Bane ด้วย skill แล้วตีอ่ะแรง Lich Bane อ่ะ หรือ Horizon Focus ก็ได้ เพราะ Horizon Focus อาจจะสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้น ถ้าเรา skill ระยะมากกว่า เจ็ดร้อย หน่วย นั่นก็คือ ulti ไง ulti เราไกลเราก็สร้างความเสียหายเยอะขึ้น ต่อไปเป็น item อีกหนึ่งเซตสำหรับ Lux นะคะสำหรับการเล่น mid lane นะ item แรกก็คือรองเท้า รองเท้าเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้จะเป็นรองเท้าลด cooldown หรือรองเท้าเอ่อ Sorcerer Shoes ก็ได้ แต่ว่าแนะนำเป็น Sorcerer Shoes เพราะว่ามันจะแรงที่สุดสำหรับ Lux จะเป็นเผาในกรณีที่เราอยากล้มแท้งถ้าฝั่งนู้นแท้งเยอะๆอะไรเงี้ยเราเราเล่นเป็นเผาได้หน้ากากเผาหรือ ถ้าเรากลัวกลัวโดนล้วงเช่นเซตเช่นฟิตหรืออตัวที่เข้ามาล้วง damage เยอะๆ ทีเดียวในช็อตเดียว เราแนะนำเป็น Crown of Shadow Queen เพราะว่า Crown เนี่ยจะป้องกันความเสียหายหลังจากที่โดนความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สองจุดห้า วิ ถ้าเรามีโล่อยู่นะคะ สมมติว่าเราจะขึ้นเป็นหน้ากากเผาอ่ะเราก็ขึ้นเผาเสร็จเราก็ขึ้น item ปกติได้เลยค่ะ หมวกแดง ซอนย่า เมใจอะไรอย่างเงี้ยเราขึ้นได้ปกติ item หลักเปลี่ยนแต่ item รองไม่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่า เราเปลี่ยนแค่ item หลักความแรงยังไม่ได้ต่างกันมากค่ะ แต่ว่าแรงที่สุดคือ Luden Temperance ถ้าเอาป้องกันเป็น Crown แล้วก็ขึ้น item ปกติได้เลย ขึ้นอะไรอย่างอื่นปกติได้เลยตามตามสบายที่เราสะดวกนะคะ ต่อไปเป็น item สำหรับ support นะคะ ซึ่ง item support นั้น เราจะขึ้นเป็น Spellthief's Edge อยู่แล้ว ส่วนรองเท้า ถ้าเราคิดว่าเพื่อนมี เอ พี พอแล้ว เราอยาก skill บ่อยๆ เราอยากจะ spell บ่อยๆทำให้เพื่อนของเราได้เล่นง่ายขึ้น แนะนำเป็นรองเท้าตัวนี้ ถ้าเราอยากแรง อยากแบก แต่ว่าเราแนะนำให้เป็นรองเท้าตัวนี้มากกว่า Ionian เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเพื่อนอะเราเป็นแค่ support เรามีหน้าที่ที่จะทำให้ carry ของเราไม่ตายใน fight เราก็ต้อง skill บ่อยๆ spell บ่อยๆ ในการสู้เลน ดังนั้นเราออกรองเท้าเป็น Ionian Boot มานะคะ item เราแนะนำเป็น Luden ไม่ก็ Crown สำหรับดูแลตัวเองเราเป็นแค่ support Luden จะจะสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นไม่ Luden ก็ Crown of Shadow Queen นะคะ ส่วน item รองแนะนำเป็น Mejai ในกรณีที่เราไม่แจก แต่ถ้าเราแจกอย่าขึ้น Mejai เด็ดขาดไม่คุ้ม ตามด้วยเจาะเกราะเป็นแบบ Shadow Flame หรือ Void Staff ก็ได้ แล้วก็ซอนยาเราเป็น support เราต้องมีซอนยา ในกรณีที่ฝั่งนู้นเกิด ถ้าฝั่งนู้นไม่เกิดเรามั่นใจขึ้นหมวกแดงขึ้นอะไรตามปกติเหมือนเล่น mid lane ได้เลยแค่เปลี่ยนแค่ item หลัก Spellthief แล้วก็รองเท้าแค่นั้นเอง ส่วน item อื่นเหมือนเดิม ในกรณีที่เราจะเล่นเป็น เอ พี sup นะ ถ้าเราเป็น support sup จริงๆอ่ะ เราจะแนะนำเป็น Echo of Helia มันจะได้พลังเวทด้วยอันเนี้ย Echo of Helia เสร็จปุ๊บ ขึ้นเป็นพวกแบบ Chemtech ก็ได้ Chemtech ตัวตัวตัวนี้ Chemtech ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นของ support มีนี่ Command เอ้ย Imperial Mandate ไม่ใช่ Command แล้วก็ส่วน item อื่นๆ อีกนิดหน่อยนะคะ เราแนะนำเป็นซอนย่าที่จะดูแลตัวเอง และหมวกแดงจะขึ้นเนี่ย ขนาดของแค่เนี้ยมีของ sup ค่อนข้างเยอะ พลังเวทก็ ห้าร้อย กว่าแล้วก็สามารถทั้งแบบ damage ได้กันได้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย แต่ที่จริง item นี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากแบบขึ้น item นี้ เพราะว่ามันอะไร เพราะว่ามันเป็น item support ที่มันจะเพิ่ม mana เด้ง mana เร็ว ถ้าเราไม่อยากได้ เราก็ขึ้นเป็นเอ่อของ support ที่มันเป็นตัด heal เป็นสมุดก็ได้นะคะโมเรโลได้แทนตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะอันเนี้ยถ้าเราสร้างความเสียหายหยุดหยุดเคลื่อนไหวศัตรูหรือหรือ slow ศัตรูอ่ะมันจะติดสัญลักษณ์เพิ่ม แล้วถ้าเพื่อนสร้างความเสียหายตัวที่ติดสัญลักษณ์อ่ะจะได้จะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูเพิ่ม เราจะทำให้ศัตรูเจ็บมากขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ position เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าเราจะเล่น sup เล่นกลาง หรือว่าเล่นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะคะ Lux เป็นตัวที่ต้อง set skill นะคะ มันไม่ใช่ตัวที่บูมบามเข้าไปฉุบฉับฉุบฉับ มันต้อง set skill ให้พร้อม position ต้องดี ดังนั้น ข้อดีของมันคือมัน ซี ซี ได้โซนได้ แต่ข้อเสียมันบางมาก ถ้าโดนถึงตัวมันก็มีโอกาสตายได้ถ้าล็อกไม่โดน skill สำคัญของมันคือ skill ล็อก ถ้าล็อกไม่โดนมันก็มีโอกาสที่จะโดนแก้ทางได้ง่าย สำหรับ UMGRA แนะแชมป์ อี พี ที่ สาม ลักษณะข่าวกาศในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็หวังว่าข้อมูลที่เราให้ไปจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ เราก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาแชร์กันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ ถ้าเราพูดอะไรตกหล่นไป เราต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สามารถแนะนำ combo อะไรเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย อยากให้แนะนำตัวไหนต่อไปสามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ เราจะเอานำไปพิจารณานะคะ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>